สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ Rungfa พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดพระแก้วนะ เป็นวัดที่สองแล้วนะจ๊ะ เดินรอบๆวัดพระแก้วนี่แหละ ที่เรามาจากวัดโพนะ แล้วเราก็จะอ้อมไปเข้าด้านหน้าตรงทางเข้าวัดพระแก้วเหมือนเดิมนะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังอยู่ ไปชมบรรยากาศดีกว่ารถเยอะมาก ราชนาวีสโมสร ถนนมหาราช เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปด้านหน้าเนาะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวโอ้โหเยอะมากเลย ชาวไทย ต่างชาติญี่ปุ่นจีน เพียบ คนไทยมีน้อย วัดที่สวยที่สุดในกรุงเทพมหานครจะเป็นวัดพระแก้ววัดโพวัดอรุณเนาะที่นักท่องเที่ยวชอบไปเที่ยวกันนะ ถ้าเกิดใครไม่ได้มาเที่ยวก็สามารถเข้าไปดูได้นะจ๊ะที่คลิปวิดีโอของ Rungfa พาเที่ยวจ้า คนใหม่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่อง Rungfa พาเที่ยวด้วยนะจ๊ะ ไป เราพาไปชม วัดพระแก้วสวยๆ ที่ใครๆมากรุงเทพแล้วจะต้องเข้ามาไหว้เนาะ กราบไหว้ขอพรสักครั้งหนึ่งนะ ในรถ นำเที่ยวรอบเมืองเลยนะ สามสี่คัน เดี๋ยวเราจะเข้าด้านหน้านี้ ตรงข้ามกับวัดพระแก้วจะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากรนะ ก็จะมีรถพาชมรอบเมืองเลยนะ สี่คัน นักท่องเที่ยวก็จ่อคิวยาวเลยซื้อตั๋วกัน แต่ว่าเราเดี๋ยวจะเข้าไปชมวัดพระแก้วเนาะ วัดพระแก้วเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะจนถึง บ่ายสามโมงครึ่ง แต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นทางออกทางออกห้ามเข้า ทางเข้าอยู่ฝั่งโน้น ทางเข้าวัดพระแก้วก็จะมีอุโมงค์นะ สามารถเดินทะลุได้หลายจุดเลยอ่ะ อันนี้อุโมงค์ที่สองเนาะ อุโมงค์หน้าพระลาน อยู่หน้าพระบรมมหาราชวังเนาะ สามารถเดินทะลุไปฝั่งนู้นได้ไม่ต้องเดินข้ามถนนนะ ด้านในก็จะมีแอร์เย็นฉ่ำห้องน้ำก็สะอาดนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดพระแก้วดีกว่าฝั่งนู้นนักท่องเที่ยวเยอะจังอะ หาซื้อเสื้อผ้าเนาะ บางคนใส่กางเกงขาสั้นมาก็ ไปซื้อกระโปรงฝั่งนู้นมาใส่ก็ได้นะร้อยเดียว กางเกงขายาวก็ได้เนาะ ข้างในก็จะเป็นวัดพระแก้วนะตอนนี้เราอยู่รอบนอกอยู่เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า วัดพระแก้วเรียบร้อยแล้ว โหนักท่องเที่ยวทะลักเป็นหมื่น แต่พาเข้าไปชมถ่ายด้านในเนาะวัดพระแก้ว ที่ใครๆมาแล้วจะต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ดูดิ ขนาดนักท่องเที่ยวเขายังมาเลย โอ้ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็รอเข้าไปชมวัดพระแก้ว เยอะมากเลยดูดิ ก็จะมีไกด์พาเที่ยวนะ
Okay, guys, so follow the group now, please follow. Okay, please keep walking, please. Uh, keep walking, please.
สวัสดีท่านผู้ชม ตอนนี้ Rungfa พาท่านผู้ชมมาเที่ยววัดพระศรีรัตนธรรมารามนะ หรือว่าพระแก้วนั่นแหละ ด้านในสวยมากเลยอ่ะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็สามารถได้ ดูได้นะจ๊ะที่คลิปดูของ Rungfa พาเที่ยวจ้า คนไทยเข้าฟรีนะจ๊ะ นักท่องเที่ยวเสียตังค์ด้วยนะจ๊ะ เมื่อกี้ดูคนละห้าร้อยโอ้โห เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเนาะ มีจุดตรวจสัมภาระด้วยนะ ด้านในเนาะ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะ เขาบอกว่า ใครที่มีไม้เซลฟี่มานะคือห้ามใช้เด็ดขาดนะ แล้วก็จะใช้แบบ ถือเอาเนาะ ก็เป็นเจดีย์ที่สวยงามอีกที่หนึ่งเนาะของพระแก้ว ค่าเข้าโอ้ห้าร้อยบาทเลยนะคนต่างชาติ ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกนะ แต่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในนะ คนเยอะมากเลยวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะ มาแต่เช้าเลยอะ แดดร้อนก็ไม่กลัวเนาะ ทางเข้าอย่างนี้เนาะ เขาก็จะมีทางเข้าทางออกบอกเลยนะ แต่เราจะต้องยื่นบัตรประชาชนให้เขาตรวจด้วย นี่ คนไทยก็ต้องยื่นบัตรประชาชนเนาะแต่ถ้าเกิดต่างชาติก็จะเสียตังค์นะ
เสียครับ
ฝรั่งเสียจักบาท
ฝรั่งเสียฝรั่งเสียห้าร้อย
คนละห้าร้อย ต่างชาตินักท่องเที่ยวนะ นึกว่าดูผิดนะเมื่อกี้ โอเคโอเคโอ้ย นักท่องเที่ยวเสียห้าร้อยเด้อ คนไทยเข้าฟรีใครที่ยังไม่มาเที่ยวก็รีบๆมานะจ๊ะ อา นี่วัดพระแก้วเราข้างในสวยมากเลย เดี๋ยวเราก็จะมา ทางนี้ โอ้ย กำแพงสวยมากเลยนะ เนี่ย ศิลปะศิลปกรรมด้านฝาผนังนะสวยงามมากเลย ดิ ฝีมือดีมากเลยอ่ะโอ้ สวยไหม นักท่องเที่ยวเยอะมาก สวยงาม วัดพระศรีรัตนธรรมารามหรือว่าวัดพระแก้วเรานะวันนี้โห นักท่องเที่ยวทะลักเลยอ่ะ โห ตอนนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะ นี่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปคู่กับยักษ์สองตนนะ โอ้ ยักษ์ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะมากเลยในวัดพระแก้วเนี่ยโอ้ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูพระแก้วเนาะด้านในเขาให้ห้ามเข้าไปถ่ายรูปนะด้านในเนาะ เดี๋ยวเราจะมายืนถ่ายตรงนี้ อืม ด้านในจะเป็นพระแก้วมรกตนะ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะด้านในเราก็มาถ่ายด้านนอก นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันข้างนอกเพียบเลย ผู้ชมโอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอะ วัดพระแก้วคนเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวชาวไทยต่างชาติโอ้โหเยอะมากเลยวันนี้ดูดิ มาชมความสวยงามของพระแก้วมรกตเนาะโหเกิดอะไรขึ้นวันนี้ ไปเดี๋ยวจะพาเขาไปกลับวัดพระแก้วด้านในกันเนาะ ขอให้ถอดหมวกแล้วก็เก็บโทรศัพท์มือถือด้วยเนาะห้ามถ่ายรูปเด็ดขาดนะไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านในจ้า โอ้โหท่านผู้ชมดูดินักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวัดพระแก้ววันนี้ เกิดอะไรขึ้นโอ้โห ดูดิ ขนาดเสียค่าบัตรคนละห้าร้อยนะ คนยังทะลักเลยคิดดู ดิ นี่ โอ้เสริมเป็นสิริมงคล อืม โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราจะลองทำเหมือนเขามั่งนะ เมื่อกี้มีชาวต่างชาติมาทำกันเยอะๆขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะจ๊ะร่ำรวยร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ โอ้ คนเยอะมากโอ้โห โหด้านนอกก็เยอะนะ ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวได้นะจ๊ะ วัดพระแก้วนี่คนเยอะมากๆเลยเนาะ โอ้ ว่าอย่างสวยงาม สวยงามเนาะ นักท่องเที่ยวก็จะเที่ยวเยอะมากเป็นพิเศษนะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ มาเที่ยวนะคนไทยเข้าฟรีนะ นักท่องเที่ยวเสียคนละห้าร้อยเลยอะ เนาะ เขาเริ่มเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะ ปิดอีกทีบ่ายสามโมงครึ่งนะเรียบร้อยแล้ว เนาะ สวยนะเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเราเจอกันที่วัดภูเขาทองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ